ดราม่าแทรกคิวทำวงการเพลงลูกทุ่งร้อนแรงครับระหว่างนักร้องลูกทุ่งตั๊กแตน ชลดาครับแล้วก็จ๊ะ นงผณีออกมาไลฟ์โต้กันพร้อมงัดหลักฐานต่างๆออกมาให้ดูจากเหตุการณ์ในวันนั้นครับมี3นักร้องลำไยมีจ๊ะแล้วก็ตั๊กแตนโดยจ๊ะเนี่ยได้เผยว่าทางเจ้าภาพก็มาบอกกับจ๊ะว่าลำไยขึ้นโชว์ก่อน นะฮะ เพราะมีงานขอไปครับทางเจ้าภาพมาบอกกับจ๊ะว่าลำไยขอขึ้นโชว์ก่อนเพราะมีงานต่อซึ่งเธอก็โอเคพอลำไยแสดงจบจ๊ะก็เตรียมตัวกำลังจะขึ้นเวทีเจ้าภาพก็มาแจ้งอีกทีว่าตั๊กแตนจะขึ้นโชว์ก่อนอีกจากเรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้เกิดประเด็นที่หลายคนกำลังติดตามกันอยู่นะครับต่อมาทางเจ้าภาพก็ได้โพสต์ถึงประเด็นดังกล่าวว่าเหตุการณ์วันที่ 8 เมษายนที่ทำให้มีประเด็นในตอนนี้ระหว่างน้องจ๊ะกับน้องตั๊กแตนเนี่ยทุกอย่างเป็นความผิดของพี่ที่ประสานงานเองนะที่แจ้งอะไรไม่เคลียร์ครับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยพี่ขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียวและต้องขอโทษน้องตั๊กแตนกับน้องจ๊ะอีกครั้งด้วย ด้านลำไย ไหทองคำครับก็ออกมาชี้แจงหลังจากถูกมองเป็นเหตุ ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะว่าสวัสดีค่ะเนื่องจากคิวงานวันที่ 8 เมษายนที่หนูได้ไปเล่นงานเดียวกับพี่จ๊ะและพี่แตนนะคะหนูขออนุญาตชี้แจงรายละเอียดงานที่หนูได้รับจากผู้ประสานงานเนื่องจากตอนนี้ข่าวตามเพจต่างๆเริ่มมีการโพสต์ว่าต้นเหตุมันเกิดจากการขอแทรกคิวของหนู หนูได้รับข้อมูลจากงานนะจากผู้ประสานงานว่า ให้แสดงในเวลา 11:30 น.หนูไปถึงงานตามเวลาทีมงาน standby รอหลังเวทีก่อนเวลาแสดงพอเสร็จพิธีการก็ขึ้นแสดงส่วนเรื่องของการขอแทรกคิวตัวหนูเองและทีมงานยืนยัน ว่าไม่ได้มีการแจ้งเจ้าภาพหรือผู้ประสานงานว่าจะขอแทรกคิวพี่ๆแต่อย่างใด
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ